การเปลี่ยนแปลงระดับหน้าท้องของคุณแม่ตั้งครรภ์ในแต่ละเดือนจะมีลักษณะแบบนี้ ซึ่งในช่วงแรกนะคะของการตั้งครรภ์หรือว่าเดือนที่หนึ่งนะคะ ประมาณสี่สัปดาห์ ส่วนใหญ่คุณแม่จะไม่รู้นะคะว่าตัวเองมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ถึงแม้ประจำเดือนไม่มา ก็อาจจะคิดว่าเป็นการคลาดเคลื่อนของประจำเดือน ประจำเดือนของเราอาจจะมาช้า คุณแม่ส่วนใหญ่ก็เลยจะยังไม่ตรวจสำหรับ เมื่อคุณแม่ท้องในในช่วงหนึ่งเดือนนี้ เพราะฉะนั้นต้องรอประมาณเดือนที่สองหรือว่าอายุครรภ์ประมาณแปดสัปดาห์ เมื่ออายุครรภ์แปดสัปดาห์หรือว่าสองเดือนนะคะ คุณแม่ก็มั่นใจแล้วนะคะว่าประจำเดือนของเราเนี่ยไม่มาแน่นอน ซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์นะคะ มาตรวจดู ส่วนใหญ่คุณแม่ก็จะรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ก็อายุครรภ์ประมาณแปดสัปดาห์หรือเจ็ดสัปดาห์แปดสัปดาห์เข้าไปแล้ว แต่ในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยถ้าซื้อที่ตรวจการตั้งครรภ์นะคะ ฮอร์โมนการตั้งครรภ์อาจจะขึ้นจางๆอาจจะไม่ชัดเจน แต่ถ้าเข้าสู่เดือนที่สองหรือว่าแปดสัปดาห์เนี่ยฮอร์โมนการตั้งครรภ์ขึ้นชัดเจนแน่นอน เมื่อตรวจครรภ์ด้วยปัสสาวะก็จะพบว่าขึ้นสองขีดที่ชัดเจน แล้วก็คุณแม่ที่บางคนนะคะมีอาการแพ้ท้องเนี่ยส่วนใหญ่อาการแพ้ท้องนะคะก็จะเริ่มมีในช่วงอายุครรภ์ประมาณสองเดือนขึ้นไปนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ส่วนใหญ่นะคะจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอาการแพ้ท้องก็อยู่ในช่วงแปดสัปดาห์ขึ้นไป แล้วก็มั่นใจว่าตัวเองมีการตั้งครรภ์แน่นอนพอเข้าสู่เดือนที่สามนะคะหรือว่าอายุครรภ์สิบสองสัปดาห์ ถ้าเมื่ออายุครรภ์ของคุณแม่สิบสองสัปดาห์แล้ว ส่วนใหญ่ระดับหน้าท้องนะคะก็จะเล็กมากๆ คุณแม่จะยังคลำไม่เจอ ให้คุณหมอคุณพยาบาลที่ตรวจครรภ์นะคะคลำก็ยังไม่เจอ ถึงแม้ว่าหน้าท้องจะบาง หรือว่าหน้าท้องหนานี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะคลำไม่เจอ ถ้าแบ่งระดับหน้าท้องนะคะ ถ้าระดับยอดมดลูก จากสะดือลงมาถึงกระดูกหัวเหน่าของคุณแม่เนี่ยแบ่งเป็นสามส่วน ถ้าอายุครรภ์ประมาณสามเดือนหรือสิบสองสัปดาห์ระดับยอดมดลูกก็อยู่เพียงแค่หนึ่งส่วนสามมากกว่ากระดูกหัวเหน่าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นหน้าท้องของคุณแม่เนี่ยยังไม่ออกชัดเจนแน่นอน ยกเว้นว่าคุณแม่ท่านไหนที่ไม่แพ้ท้องรับประทานอาหารได้เยอะ อันนี้พุงของคุณแม่อาจจะออกก่อนก็ได้ คราวนี้พอเข้าสู่เดือนที่สี่หรืออายุครรภ์สิบหกสัปดาห์ ระดับหน้าท้องนะคะ เริ่มมีขึ้นระดับมดลูกเนี่ยจะอยู่ประมาณสองส่วนสามมากกว่า หัวเหน่านะคะ ซึ่งคุณแม่บางคนนะคะที่เป็นท้องหลังอาจจะรู้สึกว่ามีลูกดิ้นลูกตอด เพราะว่าท้องหลังเนี่ยจะรู้สึกว่าลูกดิ้นลูกตอดได้เร็วขึ้น บางคนที่หน้าท้องบางมากๆ ถ้านอนหงายดีๆ คำระดับยอดมดลูกก็จะคำพบนั่นเองค่ะ พอเข้าสู่เดือนที่ห้า ระดับยอดมดลูกนะคะ จะอยู่ระดับสะดือ คุณแม่ก็จะคลำมดลูกของตัวเองเจอถ้านอนหงายหรือว่าหน้าท้องแบนราบนะคะ ระดับมดลูกเนี่ยจะนูนขึ้นมาอยู่ระดับสะดือเป็นก้อนแข็งอยู่ระดับสะดือนะคะ แต่ถ้าคุณแม่ท่านไหนที่ท้องหลังๆแล้วมีไขมันสะสมบริเวณหน้าท้องเยอะก็อาจจะยังคลำไม่เจอแต่รู้สึกแล้วนะคะว่าลูกมีดิ้นมีตอดแล้วสำหรับอายุครรภ์ห้าเดือนพอเข้าสู่เดือนที่หกหรืออายุครรภ์ยี่สิบสี่สัปดาห์คราวนี้ระดับยอดมดลูกนะคะแบ่งจากระดับสะดือขึ้นมาถึงใต้ราวนมของเราก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วน เมื่อคุณแม่อายุครรภ์หกเดือนหรือยี่สิบสี่สัปดาห์เนี่ยระดับยอดมดลูกก็อยู่เหนือหนึ่งส่วนสี่เหนือระดับสะดือขึ้นมาซึ่งจะค่อนข้างชัดเจนแล้วลูกก็จะดิ้นดีแล้วนะคะในช่วงหกเดือนนี้พอเข้าสู่เดือนที่เจ็ดระดับหน้าท้องก็จะใหญ่ขึ้นชัดเจนคุณแม่บางคนนะคะที่รูปร่างค่อนข้างผอมเนี่ยจะเริ่มเห็นหน้าท้องชัดเจนนะคะก็คือช่วงอายุครรภ์เจ็ดเดือนจะมองเห็นชัดเจนเลยว่าท้องเริ่มโตมากขึ้นนะคะระดับหน้าท้องหรือว่าระดับยอดมดลูกก็จะอยู่ประมาณสองส่วนสี่มากกว่าระดับสะดือนะคะอายุครรภ์เจ็ดเดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเจ็ดเดือนแล้วหน้าท้องโตชัดเจนลูกดิ้นชัดเจนเมื่อเจ็ดเดือนขึ้นไปคุณแม่ต้องนับลูกดิ้นให้ดีๆวันหนึ่งจะต้องมากกว่าสิบครั้งนั่นเองค่ะคราวนี้เมื่อคุณแม่อายุครรภ์แปดเดือนหรือว่าสามสิบสองสัปดาห์ระดับยอดมดลูกเนี่ยจะอยู่ประมาณสามส่วนสี่มากกว่าสะดือของคุณแม่ซึ่งคุณแม่บางคนนะคะอาจจะรู้สึกอึดอัดละหายใจไม่ค่อยอิ่มหายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะสำหรับอายุครรภ์ที่แปดเดือนนะคะสามส่วนสี่มากกว่าสะดือเนี่ยมดลูกขยายใหญ่กดเบียดอวัยวะภายในไปแล้วพอเข้าสู่เดือนที่เก้าอายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่คุณแม่ทรมานที่สุดเลยสำหรับอายุครรภ์สามสิบหกสัปดาห์ เพราะว่ามดลูกของคุณแม่เนี่ยขยายใหญ่เต็มที่กดเบียดช่องท้องอวัยวะภายในเต็มที่อึดอัดอุ้ยอ้ายเดินลำบากปัสสาวะบ่อยนะสารพัดของปัญหามีบวมนะคะเป็นตะคริวก็บ่อยในช่วงเก้าเดือนสามสิบหกสัปดาห์นี้แต่พอเดือนสุดท้ายเดือนที่สิบของการคลอดหรืออายุครรภ์สี่สิบสัปดาห์คุณแม่จะรู้สึก หายใจสะดวกขึ้นรู้สึกคล่องตัวขึ้นเพราะว่าระดับยอดมดลูกของคุณแม่จะลดต่ำลงตามส่วนนำของทารกที่เข้าสู่ช่วงช่องเชิงกรานนะคะจะรู้สึกว่าท้องลดต่ำลงเข้าสู่ภาวะใกล้คลอดคุณแม่จะรู้สึกสบายขึ้นหายใจสะดวกขึ้นแต่จะรู้สึกว่าปัสสาวะบ่อยขึ้นเดินลำบากมากขึ้นเพราะว่าส่วนนำไปกดช่องเชิงกรานของคุณแม่นั่นเองค่ะนี่คือการเปลี่ยนแปลงระดับหน้าท้องนะคะของคุณแม่ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ในเดือนแรกจนถึงสิบเดือนสุดท้ายของการที่คุณแม่จะคลอดนั่นเองค่ะ